สองโพสต์ล่าสุดของแอน จักรพงษ์หลังจากเปิดตัวเป็นเจ้าของกิจการ Miss Universe 100% ค่ะ จากกรณีของแอน จักรพงษ์ จักราจุฑาธิบดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการ บริษัท JKN Global Group ได้ซื้อกิจการองค์กรนางงามจักรวาล Miss Universe Organization ซึ่งเป็นเจ้าของ 100% และประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงสายของวันที่ 26 ตุลาคม 65 เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาให้กับวงการนางงามเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งในไอจีส่วนตัวของแอน จักรพงษ์ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหว โดยได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่า Verify being yourself into the positive harmony of the universe and allow the 100% good energy into your life from now on. ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของทั้งหมด ใช่ค่ะ เป็นเจ้าของคนเดียวแบบ 100% ใช่ค่ะ ในที่สุดจักรวาลนี้ก็เป็นของพวกเรา พร้อมเดินหน้าไปกับแอนใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะที่รักกัน ขอบคุณทุกคนที่รักแอนและครอบครัวค่ะ #แอนจักรพงศ์ ก่อนที่จะลงภาพลูกสาวน้องแองเจลิก้าพร้อมกับแคปชั่นที่น่ารักว่า My name is Angelica จักราจุฑาทิพย์ and I'm proud to be Thai หนูภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยค่ะ มงลงองมา เป๊ะเกินไปหน่อยไหมคะลูกแม่ #ลูกแม่แอนจักรพงษ์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ออนไลน์ด้วยนะคะ